สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะ มื้อนี้รถเทรลเลอร์ใหญ่มาส่งหญ้า มาส่งหญ้าพี่น้อง ส่งหญ้าที หญ้าโอ หญ้าอา ส่งในโกดังเฮานี่แหละ โอ้ โกดังอยู่ไกลๆ ตอนนี้ทำความสะอาดก็ลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังผสมหญ้าอยู่ นี่เป็นข้าวโพด นี่เป็นข้าวโพด ข้าวโพดที่หมักไว้ หมักด้วยการคลุมผ้ายาง คลุมผ้าไว้ หมักไว้ ได้ 5 เดือน 6 เดือนแล้ว ยังเหลืองคือเก่าอยู่ เดี๋ยวเราจะเอารถมาตักเอาเนาะ จะเอารถมาตักไปใส่ ก็ประมาณอยู่ 2,000 กิโล นี่ หนาวคือเก่าพี่น้อง หนาว หนาวคือเก่าเหมือนเดิม บรรยากาศสวยๆ ในเฮา นี่ก็เป็นหญ้าที่มาส่งมื้อเช้านี่ หญ้าอา มาส่งมื้อเช้านี่ จะเอาไปใส่ถังเพื่อผสมหญ้าให้วัว ซึ่งจะใส่หญ้า นี่เป็นหญ้าโอ เสียกเขียวๆ นี่ นี่ก็เป็นหญ้าอา หญ้าอา งัวกินดีจ้ะ หญ้าแห้ง ซึ่งก็ผสมหญ้าหลายอย่างเนาะ ใส่กันเข้าไป ใส่ในถังเข้าไปรวมกัน อาจจะมีหัวอาหาร มีข้าวโพดป่น อาจจะไปรวมใส่กัน ผสมหญ้าให้วัวสาวมื้อนี้ ผสมหญ้าให้วัวสาว เดี๋ยวผสมแล้วสิได้จักตันเนาะ พี่น้องไปเบิ่งกัน นี่ก็เป็นสอบหัวอาหารนี่ สอบหัวอาหาร มันเป็นข้าวโพด โอ้ย เสียงดัง ผสมเสร็จแล้ว ดูสิ ข้าวโพด ข้าวโพดป่น แล้วเขาจะดำขึ้นแล้ว 03